รวมรางวัลปี 2021 ของลิซ่าบางส่วน และเพลง Money คือเพลงแรกที่คนเกาหลีนั้นเลือกที่จะเปิดวันปีใหม่ และคลิปนี้สนับสนุนโดย รู้ไหมครับว่าทำไม Egg All Day โทสต์แซนด์วิชแนวตั้งและอาหารเกาหลีถึงถูกใจสายเกาสายแฟสายกินจนมีรีวิวและดาราชื่นชอบมากมายขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่ามีแซนด์วิชเด็ดหลายหน้า หรือแม้แต่เมนูฮิตอย่างเฟรนช์ฟรายเช็คปาปริก้าเช็คแฮมชีสเบคอนชีสไก่กรอบกิมจิโคสลอปลา golden fish กุ้งอิบิคัตสึเนื้อแองกัสบูโกกิ corn dog ชีสยืดบูเดชิแกะรามยอนในซุปกิมจิรามยอนบูโกกิเนื้อโชยุ garlic เนื้อข้าวผัดกิมจิข้าวผัดกะเพราไฟลุกทานคู่กับข้าวญี่ปุ่น สุดยอดไปเลย และนอกจากนี้แล้วยังมี corn dog ชีสยืดไส้กรอกแสนอร่อยแถมมีชานมไต้หวันชาเขียวญี่ปุ่นกาแฟอิตาลีน้ำส้มยูสุโกโก้เข้มข้นโอวัลตินภูเขาไฟนมสตรอเบอรี่เกาหลีนมคาราเมล fresh cream นม brown sugar บูรินจิโซดาควีนโรลิ้นจี่ทานคู่กับมาร์ชเมลโล่ป๊อดหลายคักไปกินถอดสูสสิดีขนาดนี้ <laughs> ร้าน Egg All Day ร้านอาหารสไตล์เกาหลีตั้งอยู่ย่านเอกมัย 22 มีทั้งแบบนั่งร้าน Take Away และ Delivery อ้อมีสาขาราชพฤกษ์แล้วก็ Pop Up Store ในซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์และใหม่ล่าสุดสาขาสนามบินนานาชาติภูเก็ต สนใจสอบถามได้ที่ 084-289-1451 Egg All Day Every day is your toast day รางวัลที่จะกล่าวต่อไปนี้นะครับผมไม่ได้เน้นย้ำว่าเป็นรางวัลนั้นใหญ่หรือว่ารางวัลนี้เล็กครับเพราะว่าทุกรางวัลที่จะกล่าวต่อไปนี้คือสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวศิลปินทั้งสิ้น นั่นก็เพราะว่ามันคือผลงานที่สื่อสื่อหนึ่งให้การยอมรับว่าเพลงนี้ดีที่สุดสำหรับองค์ประกอบในการตัดสินของผู้ประกาศเอง ฉะนั้นงานขี้หมูขี้หมาโหวตจากดาวอังคารผมก็จะเก็บเข้ากรุบรรจุลงแฟ้มให้เบิด เลยทีเดียว <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถิติเหล่านี้นั้นลิซ่าจะสร้างขึ้นในโซโล่เดี่ยวได้อีกเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีโซโล่เดี่ยวอีกไหม เพราะว่าสัญญากับ YG เหลืออีกเพียงปีเศษๆเท่านั้นเอง ฉะนั้นอยากจะให้เราร่วมแสดงความยินดีและก็ดีใจแทนที่จะมานั่งจับผิดว่าเออนั่นรางวัลเล็กเออนี่รางวัลโหวตไม่ได้นะฮะ และก่อนที่จะไปฟังรางวัลต่างๆนะครับที่ผมเก็บรวบรวมมา ผมมีข่าวดีมาเล่าให้ฟังครับ เพลง Money ของลิซ่า แบล็คพิงค์นะครับเป็นศิลปินหญิง K-POP ที่มียอดถึง 300 ล้านสตรีมมิ่งบน Spotify เร็วที่สุดด้วยเวลาเพียง 110 วันไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งสถิตินี้นะครับแซงหน้าแชมป์เก่าอย่าง How You Like That ที่ใช้เวลาไปทั้งสิ้น 154 วัน ก็เรียกว่าเป็นการทุบสถิติสมเด็จฮาวไปอย่างสมพระเกียรติและน่าขนลุกจริงๆ หลายคนถึงกับงงใจว่าทำไมทุบสถิติกันเอง สนุกสนาน <laughs> และเรื่องนี้นะครับออกข่าวที่เกาหลีด้วย ไม่ว่าจะเป็นจากทีวีหรือว่าสื่อหลักบนโซเชียล ต่างก็ออกข่าวอวยอย่างพร้อมเพรียงกัน ก็เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับของลิซ่าในเกาหลีเอง
Lisa of the girl group Blackpink set a new record for a K-pop artist as the fastest to get 300 million streams with a single track on Spotify. According to the band's agency YG Entertainment, Money from her first solo album reached that
และสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าที่น่าขนลุกก็คือ เพลง Money นั้นเป็นเพลง side B ไม่มี MV และไม่มีการโปรโมทจากค่ายแต่อย่างใด ความดังของเพลงทางสถานีเพลงต้องออกมาขอ audio เพื่อเปิดในสถานีวิทยุของตัวเอง และเพลง Money คือเพลงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเพลง side B จากฝั่ง K-POP จริงๆ และกระแสของเพลงนี้นะครับแน่นอนว่าในผับก็เปิดเยอะมากใน challenge ก็เห็นกันอยู่บ่อยๆ อย่างในอียิปต์เองคลิปนี้ต้องบอกว่าวัยรุ่นเขาก็ drop the money นะจ๊ะ หรือแม้ว่าแต่ในเนปาลเองนะครับก็ drop money ด้วยเช่นกัน สุดจังปังจริงณเนปาลนะฮะ และเพลง Money เองนะครับยังถูกเลือกให้เป็นเพลงที่จะถูกเปิดในวันปีใหม่ของคนเกาหลีบางกลุ่มอีกด้วย ซึ่งปกติเพลงปีใหม่ของคนเกาหลีนะครับจะแตกต่างจากประเทศอื่นๆ อย่างบ้านเราก็เล่นดนตรีไทยเข้าวัดฟังพอสอปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเป็นการทำสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับกระหม่อมร่างบางร่างเล็กที่คิดว่าชีวิตนับตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปฉันจะกลายเป็นคนใหม่ บางคนก็ทำกิจกรรมต่างๆ อยู่กับครอบครัวบางคนก็ไปสายมูเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในวันปีใหม่ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปครับเช่นเดียวกันกับคนเกาหลีครับผมที่มีบางคนนั้นเขามีความเชื่อในสายมูเหมือนกัน เขาว่ากันว่านะครับในวันปีใหม่มักจะเลือกรับสิ่งอะไรที่มันดีๆ เข้าสู่ร่างกายสู่ตัวสู่โสตประสาทของเขา และเพลงในปีใหม่ก็ถือว่าเป็นเพลงที่สำคัญมากๆ และปีนี้เพลง Money ของลิซ่านั้นถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในเพลงที่จะถูกเปิดในวันปีใหม่สำหรับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเพลงนี้มีความหมาย เพลงนี้มันดี เพลงนี้มันปังความใหม่มันได้ เอา Money มาจ้ะ drop the money ไหน MV มาเซ
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도. Drop some money, dropping all my money. Sexy girl, you know I don't play.
และในโอกาสต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านเข้าสู่มหกรรมพับกบ พบกับงานกล่าวรางวัลประจำปี 2021 นี้ที่คุณ lalisa มโนบาลได้รับในปีนี้ เริ่มต้นที่รางวัลที่ 1 รางวัลแห่งปีในเพลง lalisa จากอัลบั้ม lalisa และรางวัลที่ 2 People Choice Award จาก Asian Pop Music Award 2021 ในประเทศจีนประเบิด และนอกจากนี้แล้วนะครับ ยังเป็น 20 อัลบั้มแห่งปี 2021 นี้จาก Asian Pop Music Award ที่จัดขึ้นในประเทศจีนอีกด้วย ก็เรียกว่าในจีนนี้ mass เลยทีเดียวครับ และรางวัลต่อไปเป็นรางวัลที่ 3 4 5 6 จาก KU Award 2021 ได้แก่ lisa ได้รับรางวัลนักร้องเดี่ยวยอดเยี่ยมหรือ Best Female Solo และเพลงแห่งปี Song of the Year ได้แก่เพลง Money Music Video ยอดเยี่ยมแห่งปีได้แก่ MV lalisa เต้นแซ่บเต้นนัวแห่งปีหรือ Dance of the Year ได้แก่เพลง lalisa จาก KU Award 2021 ประเบิด และรางวัลต่อไปรางวัลที่ 7 ครับ มีโรเซ่เป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงเข้าร่วมชัยในครั้งนี้ด้วยครับ และลิซ่าแล้วก็โรเซ่นั้นได้รับรางวัลศิลปินยอดเยี่ยมแห่งปีจาก Hanteo Music Award ประเบิด และนอกจากนี้แล้วนะครับ เธอยังได้รับการยอมรับจากฮันทออีกด้วยว่าเธอนั้นเป็นราชินีแห่งโซโล่หญิงคนแรกใน Editorial ชาวโดง Half Million จากฮันทอชาร์ตอีกด้วยครับก็เรียกได้ว่านั้นเธอเป็นนักร้องหญิงระดับ First Class ที่ได้สร้างสถิติใหม่ ว่าเป็นศิลปินคนแรกที่มียอดขายเกิน 500,000 แผ่นไปในสัปดาห์แรกของวันเปิดขาย ส่วนเพื่อนรักอย่างโรเซ่นะครับก็ได้รับใบรับรองว่ามียอดขายเกิน 200,000 แผ่นในสัปดาห์แรกเปิดตัวเช่นกันโอ้จับมือกันไปเลยลูกสาว win ไปเลย win win ทั้งคู่จ้ะ
Everything I need is on the You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 Drop some money, dropping all my money. Sexy girl, you know I don't play.
และรางวัลต่อไปลำดับที่ 8 และลำดับที่ 9 จาก Top 10 Music Award 2021 ได้แก่ รางวัลเต้นแซ่บเต้นหนัวจากเพลง Money ว้าว และรางวัลที่ 9 รางวัลเพลงแห่งปีจากเพลง lalisa นั่นเองจ้า และนอกจากนี้แล้วนะครับแบล็คพิงค์ยังได้รับสุดยอดรางวัลแห่ง Best K-pop อีกด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งของ K-pop จริงๆ ณ ปัจจุบัน และรางวัลลำดับที่ 10 และ 11 มาจาก Universal Music Canada ย้ำว่า Canada ไม่ใช่เถียงนาเดอคเดอ Universal Music Canada ประกาศที่สุดของดนตรีในปี 2021 นี้ ว่า lalisa นั้นเป็น Best Music Video ของปีนี้ร่วมกับ 4 เพลงดังระดับ World Class และเพลง SG เป็น Best Collab ในปี 2021 นี้ร่วมกับ 4 เพลงดังด้วยเช่นกันครับ และนอกจากนี้แล้วเพลง lalisa และเพลง Money ก็ถือว่าเป็นเพลงที่สร้างปรากฏการณ์บนโลกของดนตรี อันนี้ Universal Canada เพิ่นยองวัซาน และรางวัลต่อไปรางวัลที่ 12 จาก Asian Culture Award 2021 จากสื่อของเปรู รางวัลสุดยอดศิลปินเดี่ยวจาก K-POP ในปี 2021 นี้ได้แก่ลิซ่า lalisa มโนบาลวู้ฮู้ โดยสื่อนั้นได้กล่าวชื่นชมว่าในปี 2564 นี้หรือปี 2021 คือปีโซโล่ของลิซ่า มันคือเวทีแรกแห่งหญิงไทย ที่แฟนๆ ต่างรอคอยเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าเธอนั้นถือว่าเป็น main dance หรือว่านักเต้นที่ดีที่สุดใน generation นี้ลิซ่า lalisa มโนบาล ตอนนี้กลายเป็นเจ้าของสถิติศิลปินหญิงเดี่ยว ที่มีคนดู MV มากที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรกอยู่ในขณะนี้ ซึ่งความน่าขนลุกของสื่อนี้ก็คือเขาบอกว่าลิซ่านั้นมาจากไหน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ลิซ่านั้นต้องการที่จะสื่อให้กับทุกคนทราบว่าเธอนั้นคือคนไทยมาอยู่ตลอด และสื่อนี้เองเขาก็เข้าใจเจตนารมณ์ของลิซ่าด้วยการบอกว่าเธอนั้นคือคนไทย และรางวัลต่อไปรางวัลที่ 13 จากนูเบียลิซ่านั้นได้รับรางวัล Female K-pop Idol of the Year หรือ Queen of K-pop 2021 นี้ไปคอวู้ฮู้ รางวัลเยอะเจ็บคอขอน้ำจิบหน่อย และรางวัลที่ 14 นะครับ จากประเทศฮังการีลิซ่านั้นได้รับเลือกให้เป็นสุดยอดศิลปินเคป๊อปของ Hungary Music Daily Award 2021 นี้อีกด้วยว้าว ประเบิด เจ็บคอ เป็นการอ่านรางวัลที่เยอะที่สุดเท่าที่อ่านมา จริงๆ รางวัลต่างๆ มากมายนะครับ ก็มีในไทยด้วยแล้วก็มีในจีนด้วย ซึ่งผมจะรวบรวมแบบรวบตึงครั้งเดียวนะครับ ตอนที่รางวัลทุกอย่างนั้นออกมาครบหมดแล้ว ส่วนเรื่องอื่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การแจกรางวัลที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การแจกรางวัล แต่มันคือสถิติของแม่มโนบาลที่ทำให้ชาวโลกนั้นต้องร้องอู้กันหลายที่เลยทีเดียว ส่วนจะมีสถิติอะไรบ้างเรามาฟังกันครับ สิ่งที่น่าภูมิใจสิ่งแรกนะครับ คือลิซ่านั้นเป็นผู้หญิงที่น่าสวยที่สุดในโลกของปี 2021 นี้ จากการจัดอันดับโดย TC Candler และแน่นอนว่าเป็นข่าวหลายประเทศเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วนะครับลิซ่าเธอติดอันดับทุกปีมาตั้งแต่ตอนปี 2016 แล้วล่ะ แต่ว่าไม่เคยได้อันดับหนึ่งเลย แต่ว่าปี 2021 นี้เป็นปีของเธอมงลงปีนี้จริงๆ และเท่านั้นยังไม่พอครับลิซ่ายังถูกประกาศจาก TikTok ว่าเป็นผู้หญิงที่มีแฮชแท็กบน TikTok มากที่สุดในปี 2021 นี้สูงถึง 47 ล้านครั้ง ยืนงงๆท่ามกลางบอยแบนด์เลยทีเดียว และหลายๆคนสงสัยว่าลิซ่านั้นมี account บน TikTok หรือไม่ก็ต้องบอกว่าไม่มี แต่ว่าลิซ่านั้นเล่น TikTok <laughs> และเรื่องต่อมาครับลิซ่าถูกสื่อหนังสือพิมพ์จากอังกฤษ ยกยอว่าเป็น 3 ใน 10 ของไอดอล K-POP ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกของปีนี้ และ Sportskeeda สื่อจากอินเดียก็ได้ยกย่องว่าลิซ่านั้นคือไอดอล K-POP หญิงอันดับหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในปี 2021 นี้ และนี่คือการรวบรวมข้อมูลของผมที่เตรียมไว้ให้ฟังก่อนสิ้นปีครับ ส่วนเรื่องสถิติ MV หรือว่าเพลงอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมทำคลิปไว้ประมาณ 2 คลิปแล้ว กลับไปย้อนฟังดูได้ ตรงนั้นจะมีครบกว่า เพราะว่าอันนั้นเป็นการรวบรวมเรื่องของเพลงอย่างเดียว และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ครับ ขอสวัสดีปีใหม่ปี 2022 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ใครเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย เราต้องมีชีวิตเดินต่อไปเพื่อตัวเราเอง และคนที่เรารัก สวัสดีปี 2022 จาก ARAI CHANAL ครับ
Everything I need is on the. You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도. Drop some money, dropping all my money. Sexy girl, you know I don't play.
ขอบคุณครับ。